นางสาว ญาณธิชาบัวเผื่อน
เรียนพี่น้องประชาชนทุกท่าน เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่สภาของเราไม่มีการประชุมนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แม้ว่าสภาของเราจะไม่มีการประชุมค่ะ แต่ว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ได้หยุดตามการประชุมสภาไปด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้ดิฉันจึงอยากขอหารือค่ะ ปัญหาของพี่น้องประชาชน ไปยังท่านประธานสภาผ่านไปยังพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เรื่องที่ดิฉันอยากจะขอหารือมีดังนี้ค่ะ เรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการห้ามแรงงานต่างด้าวข้ามเขตนะคะไปทำงาน ดิฉันได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในจังหวัดจันทบุรีค่ะว่า เขามีสวนอยู่ในจังหวัดจันทบุรี และมีสวนอยู่ในจังหวัดสระแก้ว แต่เมื่อมีประกาศห้ามแรงงานต่างด้าวข้ามเขตขึ้นมาเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนมากเนื่องจากว่าไม่สามารถพาคนงานนะคะจากจังหวัดจันทบุรีไปทำสวนที่สระแก้วได้ การที่ จะพาแรงงานข้ามเขตไปได้เนี่ยก็จะต้องมีการตรวจ มีใบตรวจ เรื่องของโควิดนะคะ แล้วก็การตรวจเนี่ยมันก็ต้องมีคิว แต่ว่า ในช่วงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะลำไยเนี่ยไม่สามารถที่จะรอเวลาได้ ดังนั้นเมื่อไม่สามารถพาแรงงานไปเก็บเกี่ยวได้นะคะ ก็ทำให้ลำไยเกิดความเสียหายค่ะเรื่องที่2เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับดิฉันอยากจะขอให้หน่วยงานของรัฐนะคะ เตรียมความพร้อมในการเตรียมแรงงานเพื่อที่จะ ไว้สำหรับในช่วงหน้าเก็บเกี่ยวผลไม้ที่จะถึงภายในอีก 1 เดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนข้างหน้านะคะ ในจังหวัดจันทบุรีส่วนใหญ่นั้นก็จะทำสวนแล้วก็ช่วงที่เก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะเป็นช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภานะคะ เป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังจะออก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราขาดแรงงานต่างชาติ ขาดแรงงานต่างด้าวนะคะ ก็จะทำให้ภาคเกษตรเนี่ยเดือดร้อนมีปัญหามากนะคะ แล้วก็ภาคเกษตรตอนนี้เนี่ยของจังหวัดจันทบุรีนะคะ เรียกได้ว่าเป็น ภาค ของการที่ทำรายได้หารายได้เข้ามาหล่อเลี้ยงพี่น้องประชาชนนะคะ เหลืออยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้นค่ะที่ยังดีอยู่นะคะ ตอนนี้ถึงแม้ว่า โควิดเนี่ยจะยังมีการแพร่ระบาดกันอย่างรุนแรงนะคะ แต่ว่าปัญหาเรื่องอื่นๆยังมีอยู่ ดังนั้นดิฉันจึงอยากจะฝากเรื่องนี้ไปยังกระทรวงแรงงาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงมหาดไทยค่ะ ให้แก้ปัญหาบูรณาการการแก้ปัญหาร่วมกันนะคะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดแล้วอย่า ให้ปัญหาเรื่องอื่นๆเนี่ยซ้ำเติมพี่น้องประชาชนอีกต่อไปเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านปฏิพัฒน์ สันติภาดานะครับพรรคก้าวไกล
เรียนพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับตอนนี้สภาปิดเพราะว่าเรื่องสถานการณ์โควิดนะครับแต่พวกเราพรรคก้าวไกลเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะรอได้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจะต้องส่งเข้าสู่สภานะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะใช้ช่องทางนี้นะครับในการสื่อสารถึงประธานสภาครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมปฏิพัฒน์ สันติภาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขต1พรรคก้าวไกลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตอนนี้นะครับก็คือการปิดโรงเรียนนะครับไม่มีการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดผมเข้าใจดีครับว่าสถานการณ์โควิดนั้นเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกแต่การปิดโรงเรียนโดยไม่มีมาตรการที่รอบคอบรองรับนั้นทำให้เกิดความเดือดร้อนของพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูแล้วก็โดยเฉพาะของตัวนักเรียนเองนะครับที่ตำบลบึงพระนั้นนักเรียนแค่ 40% นั้นมีความพร้อมที่จะเรียนออนไลน์ที่บ้านแต่มากกว่า 60% นั้นไม่มีความพร้อมนะครับไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีแท็บเล็ตไม่มีทีวีดาวเทียมและที่สำคัญคือพ่อแม่ผู้ปกครองไม่มีเวลาที่จะดูแลลูกให้เรียนออนไลน์ได้นะครับหลายคนจะต้องไปทำงานกับพ่อแม่ผู้ปกครองต้องไปนั่งท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อจะส่งอาหารตามบ้าน สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความอันตรายและไม่เป็นผลดีต่อนักเรียนเลยครับ ที่ตำบลท่าทองนะครับมีความกังวลของนักเรียนประถมเพราะว่ามีข่าวว่าจะมีการยกเลิกสอบโอเน็ตในช่วงปลายปีที่ผ่านมาแต่ช่วงต้นปีนั้นกลับมีท่าทีที่จะสอบอีกนะครับแล้วก็พอมาปิดโรงเรียนโดยที่คุณครูนั้นไม่สามารถที่จะเตรียมการเรียนออนไลน์ได้ก็ทำให้นักเรียนจำนวนมากนั้นอยู่ในความกลัวว่าจะเข้าสู่สนามสอบได้อย่างไรนะครับ นี่เป็นเหตุผลว่า ทำไมนะครับการปิดโรงเรียนซึ่งอาจจะเกินความจำเป็นนะครับไม่มีมาตรการรองรับและไม่ได้คำนึงถึงสวัสดิภาพของนักเรียนและผู้ปกครองนั้นจึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทบทวน ผมอยากเสนอแบบนี้นะครับว่าหลายประเทศนั้นเลือกที่จะปิดโรงเรียนนะครับแต่ให้นักเรียนที่ไม่มีความพร้อมในการเรียนออนไลน์นั้นสามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้โดยจัดระยะห่างทางสังคมและมีมาตรการทางสาธารณสุขที่ปลอดภัย หลายโรงเรียนปิดโรงเรียนนะครับแต่ให้วันหยุดพ่อแม่ผู้ปกครอง14วันครับเพื่อที่เขาจะสามารถดูแลลูกที่บ้านและเรียนออนไลน์ได้สิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นว่ามาตรการการปิดโรงเรียนโดยไม่มีความจำเป็นนั้นสร้างความเดือดร้อนและอยากให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งมหาดไทยนะครับแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการได้มีการทบทวนและแก้ปัญหานี้โดยเร่งด่วนนะครับ
เชื้อโรคโควิด กระจอกงอกง่อย
ไม่มี การติดตั้งแอปหมอชนะก็จะถือว่าท่าน ละเมิด ในข้อกฎหมาย
หวังรออยู่ข้างหน้า ไม่คิดถามว่ามันไกลเท่าไร เราไม่เคยหวาดกลัว เดินตบเท้าบนเส้นทางท้าทาย